กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราได้รับพัสดุหนึ่งกล่องนะครับ พอดีสั่ง ประมูลเครื่องเกมเก่าไว้ครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับ จะเป็นเครื่องเกมรุ่นอะไรกันนะครับ เราตัดกล่องแล้วนะครับ แกะกันเลย โอ้ เห็นแฟลชเพียบ ใช้ต่อได้ไหมเนี่ย นานเลยอะ นี่น่าจะเป็นหม้อแปลงครับหลักๆนี่น่าจะเป็นจอยนะครับ ตัวเครื่องครับ เดี๋ยวเรามาแกะบับเบิ้ล ดูกันอีกทีนะครับ ครับ เป็นเครื่อง Nintendo Super Famicom Japan นะครับ ครับเครื่องก็ เหลืองตามกาลเวลานะครับ เครื่องมาจากญี่ปุ่น Nintendo Super Famicom นะครับ 1990 Made in China อุปกรณ์ก็จะมีเครื่องนะครับ 2 จอย จอยนี่สีเหลืองเลย ค้ำไปเลยนะครับ มี ราคาญี่ปุ่นติดอยู่ 300 เยน รวมแวตก็ 330 เยน จอยนี่ Made in Japan นะครับ จอยอันนี้ก็ Made in Japan นะครับ สภาพจอยนี่ สมบัติน่าดู ปุ่มกดก็ยัง นิ่มอยู่นะครับ โอเค อันนี้เป็นหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงเป็นไฟญี่ปุ่นนะครับ ถ้าจะเล่นต้องใช้ step down เสียบนะครับ ไฟจะอยู่ที่100โวลต์ 50/60 เฮิรตซ์ 15 โวลต์อะไรนะครับ 15 หรือ 18 นะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ หม้อแปลง Made in Japan เหมือนกันนะครับ หม้อแปลงสายก็ยัง บอกยังนิ่มใช้ได้เลยนะครับ มาดูที่ สาย AV กันนะครับ สาย AV ที่เป็นเฉพาะ ตัวเสียบของเขาเหมือนกันนะครับของเครื่อง Super Nintendo ครับ สาย AV เป็นของแท้นะครับ ตัวสาย AV จะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ มี FR out ด้วยนะครับ DC in ตัวเครื่องจะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ ปิดเปิด power eject นะครับ สลับออก แล้วก็ reset นะครับ โอเคครับ รีวิว เท่านี้นะครับ นี่ประมูลมาราคา 400 บาท 400 บาทนะครับ เครื่องเกมเก่านะครับ โอเคครับ รีวิวสั้นๆครับผมครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ อ๋อแถมนิดนึงครับ นี่เป็นตลับซูเปอร์นะครับ นี่เป็นกล่องมาเลยนะครับ ซูเปอร์ เดี๋ยวเราแกะดูกันนะครับ นี่เป็นหน้าตาของตลับเครื่องซูเปอร์นะครับ ก็เป็นตลับเกมนะครับ ตลับเกม ใหญ่กว่าของ Family รุ่นแรกนะครับเพราะนี้เป็นซูเปอร์แล้วเลยใหญ่กว่า Super Famicom Cassette นะครับ เป็นโมเดลนะครับ นี่เป็นตลับแท้เหมือนกันนะครับ Made in Japan ครับ เป็นเกม Arcade 2 นะครับ เกมเศรษฐีนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ